ในคลิปนี้นะคะจะขอแนะนำวิธีการอัปโหลดไฟล์ในห้องเรียนนะคะ หลังจากที่อาจารย์ได้สร้างทีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้อาจารย์เข้าไปที่ทีมที่อาจารย์จะสอนนะคะ และอาจารย์เลือกไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นจะมีให้เลือกเป็น Class Material นะคะ กับที่ว่างให้อาจารย์เลือก Class Material นะคะ และให้อาจารย์ย่อหน้าต่างลง แล้วก็ลากไฟล์ PowerPoint ที่อาจารย์ต้องการสอนลงมาได้เลยค่ะ การอัปโหลดใน Class Material นะคะ จะทำให้นักศึกษาไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาได้อย่างเดียวนะคะ อาจารย์สามารถสร้างโฟลเดอร์นะคะ เพื่อจัดหมวดหมู่ของ PowerPoint หรือหัวข้อที่อาจารย์สอนได้นะคะ เพื่อที่ง่ายต่อการสะดวกค้นหานะคะ ส่วนไฟล์งานนะคะที่อาจารย์อัปโหลดลงไปข้างนอก Class Material นะคะ จะเป็นไฟล์งานที่นักศึกษาสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะ พร้อมๆกัน อย่างเช่น อาจารย์ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มนักศึกษากลุ่มละ 3 คนนะคะ แล้วก็พิมพ์รายชื่อลงไปในใบงาน นักศึกษาทุกคนในทีมของอาจารย์นะคะ ก็จะสามารถเข้าไปพิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าใครจะอยู่ลำดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ หลังจากที่พิมพ์กันครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์สามารถดาวน์โหลดลงมาได้นะคะ ให้อาจารย์ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วบันทึกเป็นนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดสำเนาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้เป็นไฟล์ Microsoft Word นะคะ ซึ่งอาจารย์สามารถเปิดใน Microsoft Word นะคะ แล้วก็จะมีชื่อนักศึกษารหัสนักศึกษาเบอร์โทรศัพท์ ที่อาจารย์ให้นักศึกษากรอกนะคะ นักศึกษากรอกในไฟล์เดียวกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องต่างคนต่างโหลดแล้วก็ไปกรอกมานะคะ อันนี้ก็จะมีความสะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วอาจารย์ก็ปริ้นไฟล์ออกมาได้เลยค่ะ